3 คู่กับค่าน้ำแปลกที่น่าสนใจและน่าจับต้องวันนี้ก็มีมาฝากทุกคนเหมือนเดิมนะครับเป็นบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับจะเป็นคู่ไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังมาพร้อมกัน ก่อนจะไปรับชมรับฟังเนี่ยขอฝากครอบครัวเราหน่อยละกันนะครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องเนี่ยตามมาเจอกันได้ในครอบครัวเลยนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมากมายหลายพันคนนะครับได้คอยพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลทุกวันอยู่แล้วครับเข้ามาเนี่ยไม่มีเงียบเหงาอย่างแน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นนะครับในครอบครัวของเราเนี่ยก็มีทีมงานบอลคุณภาพได้คอยนะครับคัดสรรตัวเน้นตัวการันตีไว้ให้ทุกคนอยู่แล้ว ไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับ มีน้องกันเอสปอร์ตน้องตีฟรีคิก พี่ไผ่ทีพอยต์จาหนวดลมโต๊ะเนี่ยนะครับไม่ได้มีแค่ทรรศนะฟุตบอลอย่างเดียวนะครับบาสเกตบอลมวยไทย ครบจบที่นี่ที่เดียวเลยครับ ใครสนใจเนี่ยปัดขวาแล้วอ่านคำบรรยายใต้รูปโปรไฟล์เลยนะครับใต้รูปโปรไฟล์เนี่ยจะมีคำบรรยายสู่ทางเข้าครอบครัวเราอยู่ครับเรามาไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับแมนซิตี้ครับวันนี้พวกเขาจะเจอกับวีแดดคาบาซังกาครับแทบจะ 100% อยู่แล้วนะครับที่แมนซิตี้วันจะเก็บชัยชนะในวันนี้ไปได้นะครับแต่เมื่อเรามองดูในแนวต้านนะครับหรือว่าค่า HDK เชิงลึกนะครับวันนี้ก็เปิดมาค่อนข้างแรงเหมือนกันนะแต่ยังไงยังไงนะครับในเรื่องของระบบทีมและก็ขุมกำลังนักเตะทางฝั่งของแมนซิตี้เนี่ยเหนือกว่าทางฝั่งของวีแดดอย่างแน่นอนครับวันนี้เลือกเชียร์ทางฝั่งของแมนซิตี้ดีกว่าครับและสำหรับคู่ที่2ครับเรอัลมาดริดนะครับพบกับอันฮิลานนะครับในเรื่องของ HDK เชิงลึกวันนี้เนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดได้เปรียบและก็มีการไหลขึ้นไหลลงอยู่อย่างละ1ระดับนะครับซึ่งมองดูจากค่าวอเตอร์แล้วนะครับก็ยังเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเรอัลมาดริดอยู่ดีนะครับวันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของเรอัลมาดริดดีกว่าครับแล้วสำหรับคู่ที่3นะครับอันไอครับวันนี้พวกเขาจะเจอกับยูเวนตุสนะครับคู่นี้ในเรื่องของ HDK เชิงลึกเนี่ยเปิดมาให้ทางฝั่งของยูเวนตุสได้เปรียบ แต่มันมีการไหลลงอยู่ถึง 2 ระดับนะครับแต่ถ้าว่าอาจจะเป็นการไหลหลอกนะครับเพราะว่าดูจากค่าวอเตอร์แล้วมันก็ยังเอ็นเอียงไปทางฝั่งของยูเวนตุสอยู่ดีนะครับวันนี้เลยขอเลือกเชียร์ทางฝั่งของยูเวนตุสดีกว่าครับเป็นยังไงครับกับ 3 แนวทางที่จัดไปให้ถูกอกถูกใจไหมครับถูกอกถูกใจยังไงเนี่ยฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากคอมเมนต์ในคลิปนี้หน่อยละกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปของหินวินนิ่งครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอให้พี่ๆทุกคนเฮงๆมั่นหมานแล้วกันไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ